รถ รับส่ง
วันนี้ วันนี้มาเที่ยวไหนคะ พ่อล็อกรถไว้ค่ะ
ดูช้างค่ะ มาเยี่ยมดูบริษัทค่ะตรวจบริษัทค่ะดูซิ
เดี๋ยวดู บริษัทเบนซ์
บริษัทอะไรอ่ะ
เบนซ์ เนี่ยพ่อหน้านั่งรถนี้
ไหนรถกอล์ฟเหรอ
มาพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณที่สมุทรปราการค่ะ
เฮ้ย
เห็นองค์ช้าง
แล้วคนมาเก็บตังค์เขาแบบ
อ้าวเหรอ
โน่นโน่นต้องไปกันโน้น
คันไหนอ่ะ คันไหนอ่ะ เขามีที่จอดรถฟรีนะคะ เพื่อนๆมาทาง Google นะคะ แล้วก็ อ๋อเขามีเบาะตรงนี้ แล้วก็ม
ก็นั่งีได้
รถ พาไปส่งที่ช้างค่ะ
<laughs> นี่ก็มีรถคันใหญ่
นี่มีรถคันใหญ่
แต่รถเรือ
เด้งดีจัง
บริการรับส่ง ทำความสะอาด
แล้วค่ะ
ก็ลงกันหมด ได้เยอะ
ขอบคุณค่ะ จำหน่ายบัตร ที่ไปดูบัตรราคาเท่าไหร่
ไปเสร็จก็บอกเจ้าแบงค์ร้อยมาแล้ว
คือ
เดินเดินได้นี้
ไม่ก็ต้องเข้าไปอยู่ดี
อ๋อก็เก็บบัตรตรงนั้น
ใช่ อ่ะ
เอาไปเสร็จ ไป4 ที
อ่ะ
5 ทีครบพอดี
ได้แล้วค่ะ บัตร คนละ250คนไทยค่ะ
มีชามะนาว มีน้ำมะพร้าว โอ้ นี่ตรงนี้ก็มีช้างเยอะนะ มีสวนช้างเยอะนะตรงนี้เขา
คือเป็นคนไทยต้องมานะ
ก็ทำให้ดูเยอะนะ
ต่างชาติมาเต็มเลยค่ะ คนพม่าที่ทำงานในไทย คนอินเดีย
ก็ดูเลิศหรูอลังการหน่อย
มาเต็มใช่ นี่สวยอ่ะ คนจีนก็มาที่นี่ ไป
ที่เลือดข้างมัน
ไปไปไป
ออกมาในนี้เลย
ถือถือพ่อถือ
เราต้องฉีกบัตร
ให้เขาฉีกให้ เขาห้ามน้องหมาเขา เอาบัตรไปรับอะไรนะ โอ้ องค์ใหญ่มาก
เอา มาอะไร
เขานำหางบัตรมาแลกพวงมาลัยไหว้ ท่านได้เลยนะคะ
เอาแบบธรรมดานะครับไม่เอาแบบ
เนี่ยมีเพื่อนชาวต่างชาติมาด้วย สองชุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับมา2,000
ขอบคุณค่ะ
คุณ ไปจ้า
รับพวงมาลัยไปบูชาค่ะ โอ้แต่องค์พระสวยมากค่ะ
ไปไหว้กันตรง
โอ้ ใหญ่อลังการมาก รู้สึกเราจะติดคำว่าอลังการ ชาวต่างชาติเข้ามาแต่ไกลก็ยังมาเที่ยวเลยบ้านที่ฉันอยู่บางจาก อยู่มาตั้งนานเพิ่งจะได้มาเที่ยว
คนไทยไม่ค่อยมีใครมาหรอก 250อิสแพงคนไทยบอก
เออ ไม่แต่เขาก็สร้างแบบตั้งกี่ร้อยล้าน มีรถไฟ
แต่ว่าสถานีลงนะมันต้องลงตรงนู้นที่เราเดิน ว่าจะตกบ่ายสองแต่ข้าว่ามันจะตกก่อนบ่ายสองอันนี้ดูแล้ว
อืม
รีบๆเดิน
นี่นะคะ
ตกนะ แต่เขาก็มี เล็กๆน้อยๆนี่นะอะไรอ่ะรูปปั้นที่เป็น
กินนารีอ่ะ
เป็นกินรีเป็นพญา แต่ว่าครุฑก็
สวยงาม เราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ
เอาไหนๆมาแล้วก็เดินวนสักรอบไว้ครบๆไป นี่มีเก๋งหนึ่งอันนะ เราอยากได้เก๋งไหมเก๋ง
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเก๋งเหรอ โหยังซ่อม
เขาก็แบบ อ๋อเขามีนี่มีเขามีพระพรหม
อ๋อเท้าอะไรเท้า
ท้าวตรีมูรติ อ๋อเขามีแบบเทพเยอะมากเลยนะคะที่นี่
แล้วก็
ไม่ไหว้
ยืนต่ำๆก็ได้ ยืนตรงเนี้ย
อ๋อคือที่นี่เนี่ยนะคะ จะมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยค่ะ
ไอ้นกเขานี่มันไม่กลัวคนนี่
เออ จริง ๆ แบบว่า คือคุ้มกับค่าเข้าชมนะคะ 250 บาทสำหรับคนไทย ทางนี้เขาทำดี
ดอกนี้แดงดี
สวย คือคุณลุงนะมาเที่ยวนะ ขอเมารับหลังเลยเถอะ ก็กลัวฝนคืออะไรคะ เรื่องดิฉันไม่เดิน ดิฉันต้องการสุนทรียภาพ สวย สวยมากๆ
ดูพิพิธภัณฑ์กัน อ๋อตรงนี้ก็ได้ ติดต้นไม้ ทีเดียวรู้เรื่อง
คุณลุงตีดัง เป็นคนก้องกังวานมาก มากอ่ะ
ปลายบันไดก็เลยแหละ
เออเนี่ยเออ สวยมาก
อันนี้สงสัยก็สร้าง เลียนแบบพระแก้วมรกต ลงเขียวๆ
ไม่ ว่า คือสถาปัตยกรรมเยอะแยะไปหมดเลย เราก็ไม่ได้มีความรู้ ทำด้านสถาปัตยกรรมแต่ก็สวยงาม สวยงามมาก นี่คือเข้ามาข้างด้านใน
แล้วก็มีชื่อนะ
ใช่ค่ะ
มีชื่อท้าววิรูปักษ์ ไม่ใช่ท้าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมด
วิรูโขวิรูโข
<laughs> สวยงามมาก อธิษฐานด้วยค่ะ ก่อนตีอ่ะ
One.
ขอให้โด่งดัง แล้วค่ะ ถึงทางออกแล้วค่ะเราจะออกแล้วค่ะ
ไงเนี่ยก็เจน อ๋อเขาให้ไปทางนั้นเพราะว่าเขามีของขายของที่ระลึก
ไหนอ่ะ
ของที่ระทึกเข้าใจไหม
อ๋อ
เนี่ยคุณหญิงประภัยอะไรนะประภัยอ่ะ โอ้โหนี่ช่างแต่งตกแต่งเลยเนี่ยช่างตกแต่ง
เออ สวยเพราะท่านนี่แหละ ผ่านทางนี้ค่ะ
ทางออกแล้ว
เออ นอกผ่านทางนี้ค่ะ
โอ้ก็ยังชั่ว มีชื่อ มีกระเป๋าช้าง
นี่มีชุดช้างด้วย ของที่ระทึกมากมาย
You want someช้าง
No คือ magnet เหรอ
Magnet Thailand
เฮ้ยจริงเหรอ
No Thailand
ไม่ใช่ นี่คือกระจกค่ะ ไม่ใช่ magnet
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ magnet
อ่ะพ่อหา magnet หน่อยแม่จะเก็บ magnet เป็นที่ระลึกสักอัน
No
ทุกที่ค่ะท่องเที่ยวเราก็ต้อง
ไม่เห็นมีอ่ะเขาไม่ทำ magnet
ไม่มี magnet
มีแต่
นี่ไม่ใช่
อะไรก็ไม่รู้
มีด่าน
ด่าน
ด่านกัก
ด่านรูป
ด่านกักการออก อ๋อ นี่มีห้องอาหาร
ด่านรับทรัพย์
ดูซิมี magnet ไหม โอ้เย็นฉ่ำมากเลยอะตรงเนี้ย
นี่มีร่มนะเจ้าอยากได้ร่มนะ
ไม่ค่ะอยากได้ magnet
ถามน้อง
ไม่มีอ่ะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ว่ามี magnet ขายไหม เสร็จแล้วถามเราก็ต้องจัดละค่ะ1ชิ้น อันนี้เปิดขวดได้ อันนี้ละกัน30 บาท ไหนสวยอะ คือจะเป็นชุดที่แบบว่าถ้าซื้อบัตร 450 บาทก็สามารถแต่งชุดไทยได้
ได้ชุดหนึ่งชุด
เออ นี่สวยนะคะ แต่เราไม่ได้แต่ง
ตุ๊กๆมาพอดีไปไม่หมดหรอกเดินไป
ไปเขารอคิวกันอยู่
น่าจะถ่ายกำแพง
ไม่ค่ะ ออกเราก็จะเดินออกมาค่ะ
กำแพงเป็นนวัตกรรม
ไม่ต้องไปถ่ายเลยเขาทำมาให้ดูเสร็จเรียบร้อย
คน
อ๋อเนี่ยปราสาท ศรัทธาธรรมสัจธรรมเหรอ
จาก
สัจ
ปราสาทไม้นะคะ ไม่ใช่ปราสาท
ผุหมดหรือยัง
น่าจะเจ้าของเดียวกันหมดเนี่ย
ใช
พ่วกเมืองโบราณไอ้พวกอะไรวะไอ้พวกเมืองจำลองอะไรเนี่ย
เนี่ยเมืองโบราณ เออ สิ้นสุดแล้วค่ะ
นี่ฝั่ง
อ๋อ
นัสญานี่ตรงไหนยังงง Parking LOT อยู่ตรงไหน
ร้านลึกลับมากค่ะ ข้างล่างข้างล่างนี่แหละ
เพราะว่าวันหยุดก็เลยไม่มีคนมา น่าจะข้างล่าง
ใช่
ส่องมาจาก
อุ้ยร้านสวย สวัสดีค่ะ พี่ก็ว่าพี่มาถูกหรือเปล่า
ใช่
อ๋อร้านน่ารักมาก น่าสั่งค่ะ นี่เมนูอะไรคะ
เนื้อ1 นาที เนื้อสะดุ้ง
เนื้อทอดเหรอ
เนื้อทอด
เนื้อทอด1 นาที
ดูแล้วมันก็ดู
น่าจะนุ่มนะคะ จิ้มหน่อย
อันให้แก้มแก้มแก้มงัวไม่ใช่แก้มปลา
อืม นุ่มจริงๆนุ่มอร่อยเมนูอะไรคะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะผักขมปอเปี๊ยะผักขม
จี๊ด ผักขมจี๊ด
เอ๊ะเดี๋ยวค่อยทานเพราะว่า
รอ
เขาร้อน
ต้องบีบมะนาวใส่ปลา มันจะเปรี้ยว เปรี้ยว
บีบดิบีบได้
บีบเหรอโอเคแน่นะ
ถามพี่ทหารว่าเข้าไปชม
ฐานทัพเรือกรุงเทพ แล้วก็สงสัยว่าข้างในก็มีอะไรกัน นี่เปิดวิวทิวทัศน์ สภาพร่มรื่นนะคะ ในป่าชายเลนค่ะ มันเป็นป่าชายเลน เราก็จะมาดูสัตว์ป่า
ไม่มีไหม
นกกระยางเนี่ยนกกระยาง Do you want ไอติมนี่มีเรือรบให้ขึ้นไปเดินเล่นได้ด้วยนะมีสะพานไปเดินเล่นนะครับเคยมาเปล่าโอ้ร้านอาหารใหญ่นะโอ้ยมีกุ้งนี่เรือก็ใหญ่อยู่นะแต่สมัยก่อนก็ใหญ่แต่เดี๋ยวกลายเป็นสมัย
ลมแรง
มีกันเพื่อนๆเดี๋ยวเอากล้องให้ดูก่อนสงสัยยังไม่มาเลยสงสัยก็เลย
โอ้ยปลาคาร์ฟร่มเย็นมากเลยอ่ะ
หน้าก็มีน้ำหมุนไงน้ำวนน้ำวน
ตลาดบางน้ำผึ้ง
ตลาดบางน้ำผึ้ง มีหอยแครงตัวเล็ก 180 กุ้งหวาน สาเกถุงเท่าไหร่ สาเก สาเก ถุง
นักช้อปปิ้ง กระหายน้ำเหรอคะ <laughs> น่าสนใจอยู่
ซื้อไปก็แบบว่าจะได้ไม่ต้องหาอะไรแล้วตอนเย็น หมึกปิ้งสักห้าตัว
ร้อน เราก็ทำไมร้อนอ๋อเตาอยู่ตรงนี้
<laughs>
ปลาหมึกขายยังไงเอ่ย
20 25 30
20 25 30
อันนี้100 80 70อันนี้60
เอาแบบนี้แบบมีไข่เลยไข่ไข่เลย
ตัวใหญ่เกิน 30เหรอ
หรือจะเอาตัวเล็กๆก็มีไข่เหมือนกันนะ
อ่ะ20เหรออ่ะ
ไม่ใช่ มีกบเยอะนะ